สวัสดีครับพี่น้องชาวแฟนเพจแฟนช่องคนสร้างชีวิตครับ มื้อนี้นะครับผมก็จะมา บอกวิธีในเรื่องของการฟักหอยโข่งใต้นะครับ ซึ่งผมสั่งเข้ามาเนาะครับเนาะสั่งเข้ามาประมาณ 20 ลังนะครับ มาเบิ่งกันว่าวิธีการฟักเพิ่นเฮ็ดแบบใดใดแน่เนาะครับเนาะรังไข่นะครับที่ผมสั่งเข้ามาก็เพิ่นบอกว่าลังหนึ่งลังหนึ่งนะครับก็จะได้อยู่ประมาณ 20-30 ตัวเนาะครับเนาะนะครับสั่งมา20ลังนะครับก็บ่ฮู้ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดนะครับนะผมก็เป็นการเลี้ยงหอยโข่งใต้ครั้งแรกเหมือนกันครับพี่น้องนะ เรื่องของต่างๆผมก็ศึกษามาแน่เนาะครับเนาะศึกษามานำนะครับมาปรับวิธีการนะครับใส่ให้มันเข้ากับ สภาพแวดล้อมของบ้านเฮานะครับนะก็มา เฮ็ดเบิ่งนะครับว่ามันสิได้ผลส่ำใดเดี๋ยวเฮาไปติดตามรับชมนำกันเลยครับผมครับเฮามาเบิ่งกันครับเรื่องของการฟักหอยโข่งใต้นะครับเนาะมื้อนี้นะครับผมสิมา เฮ็ดวิธีการฟักหอยโข่งใต้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำกันนะครับอันนี้ก็เพิ่งสั่งเข้ามานะครับเป็นไข่หอยโข่งใต้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็คือน้ำ นี่นะครับน้ำใส่กระมังไว้เนาะครับเนาะแล้วก็ตะกร้าที่มันเป็นหู นะครับ ตะกร้าที่เป็นหูแล้วก็ผ้าชุบน้ำอันนี้แล้วเด้อครับเด้อน้ำผมตักมาจากบ่อนะครับ ผ้าชุบน้ำนะครับเพราะมันหมาดนะฮะ เราก็วางลงไปเลยครับพี่น้อง เพราะมันหมาดนะครับ นี่พื้นที่สองไว้คุ้มนะครับพื้นที่สองไว้คุ้มนะครับ วางลงไป นะครับ นี่ หลังจากนั้นก็หอยนะครับผมยังบ่ได้อันนี้เลยครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันนะครับหอยนี่นะครับ ผมสั่งเขามานะครับ แกะเบิ่งไปพร้อมกันครับพี่น้อง คือเวลาเฮาฟักหอยนี่นะครับนะผมก็ศึกษามาจาก YouTube เหมือนกันนะครับพี่น้อง นะก็เพิ่งเลี้ยงนะครับเพิ่งหัดเลี้ยงเหมือนกันนะครับ มาเบิ่งครับหอยเพิ่นส่งมาจังใดแน่เนาะ เป็นรังหอยนะครับรังไข่หอย นี่นะโอ้เพิ่นก็ ห่อมาอย่างดีนะครับผมสั่งมาทั้งหมด20ลังเนาะครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆแกะ แกะเสร็จแล้วเราก็จะมาลง ในตะกร้านะครับลงในตะกร้าเบิดเราก็เอาผ้าชุบน้ำนี่แหละครับคลุมไว้เนาะ คลุมไว้หลังจากนั้นเราก็ เอามาวางบน นี่นะฮะ พอดีอ๋อมันเปียกน้ำนะครับจริงๆต้องให้มันสูงกว่าน้ำแน่เดี๋ยวผมจะหาของมาหนุนนะครับมาหนุนให้มันสูงกว่าน้ำแน่จักนิดนึง นะครับให้มันสูงกว่าน้ำจักนิดนึงนะ อันนี้แสดงว่าน้ำผมหลายโพดนะครับ ก็วิธีการก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะไข่หอยลงนะครับ ครับ สำหรับไข่หอยเนาะที่ผมสั่งมาเป็นหอยโข่งใต้นะครับไข่หอยโข่งใต้ มันกะเพิ่นก็จะห่อมานะครับห่มมานะแล้วก็ทิชชู่ห่ออีกทีนึงนะครับ เพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้นนะครับช่วงของ ผิวด้านนอกของหอยเนาะครับเนาะของรังไข่หอยนะครับ นะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาวางลงนะครับวิธีการวางนะพี่น้อง ครับเราก็ให้คว่ำนี่เด้อครับพี่น้องเห็นบ่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับเราก็คว่ำลงแบบนี้นะครับนะคว่ำลงแบบนี้ นะครับโดยหงาย นี่ครับเห็นบ่ครับคว่ำลงนะครับ เราก็เลี่ยงไว้ในผ้าที่ชุบน้ำเนาะครับเนาะให้มันมีความชุ่มเย็นในจักน้อยนึงนะครับเพราะว่า หอยโข่งใต้เนี่ยมันภาคใต้เพิ่นอากาศ ชื้นเนาะครับเนาะมีความชื้นอบชื้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เฮ็ดให้มันเหมือนกับว่าสภาพอากาศเหมือนอยู่ภาคใต้นะครับพี่น้องเพราะมันเป็นหอยโข่งภาคใต้เนาะ นะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยแกะทั้งเบิด20ลังนะครับที่ได้สั่งมาทั้งเบิด20ลังนะก็จะทยอยแกะลงนะครับ นะ นี่ครับ เราเอามาวางนะครับเป็นแบบนี้เนาะพอดีมันมีฝักมานำก็มีครับพี่น้องนี่ นะครับฝัก หลังจากนั้นเราก็ผ่าชุบน้ำนะครับ มาคลุมไว้เนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้จะตายไหม
คลุมไว้ไม่รู้เหมือนกัน นะครับมาคลุมไว้หลังจากคลุมเสร็จเราก็จะ เอาลงนี่นะครับนึกว่าน้ำมันขึ้นมาบ่อนี่นะครับ จะมีนิดหน่อยนะครับ มีนิดหน่อยเราบ่ได้เอา น้ำขึ้นมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ จะประมาณนี้ นี่นะครับพี่น้องเราก็จะวางอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่นะครับให้มันสูงเป็นหยังคือวางลอยไว้จังซี่นะครับเพราะว่า เฮาจะให้หอยนะครับที่มันฟักตัวออกมานะครับ หลอดลง ในหูตะกร้าเนาะครับเนาะหูตะกร้า นะครับหลอดลงในหูตะกร้าแล้วก็มันจะตกลงไปข้างล่างนะครับ ตกลงไปน้ำข้างล่างซึ่งน้ำข้างล่างเนี่ยเฮาก็มีจอกมีแหนนะครับ ที่เฮาเตรียมไว้นะครับไว้ให้มันเป็นอาหารช่วงนี้มันจะกินอาหารเสริมอาหารยังบ่ได้เด้อครับพี่น้องเฮาก็คือปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะ ปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติเลยนะครับโอ้หอยผมแตกลงในสิหลอดบ่บุครับเนี่ยพี่น้อง นะครับเดี๋ยวก็ค่อยเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปวาง ไว้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะเราก็ระวังเรื่องของมดนะมดมันก็จะขึ้นมานะครับถ้าตะกร้าเฮา นะครับมันห่างนะครับ ห่างจากกะละมังเนาะกะละมังมีน้ำอยู่แล้วมดขึ้นบ่ได้อยู่แล้วนะครับพี่น้อง นะครับสำหรับผมก็จะไปวางไว้รังจิ้งหรีด นะครับรังจิ้งหรีดของผมนะ เพื่อกันมดนะครับ กันมดแล้วก็จะหา คลุมเนาะครับเนาะ หาผ้าคลุมหรือกระสอบคลุมก็ได้ครับพี่น้องให้มันอากาศ อบชื้นแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับอบชื้นนี่ก็คือวิธีการของ การฟักหอยโข่งใต้นะครับการฟักหอยโข่งใต้นะครับเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ 5-6 มื้อนะครับอาทิตย์หนึ่งแหละนะครับอาทิตย์หนึ่งก็จะมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะแตกแต่ว่ามันมีรังไข่เริ่มแตกไปแล้วนะครับก็คงจะต้องทยอยมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ตอนแลงนะครับ มาเบิ่งแน่นะครับอีกอันหนึ่งเด้อพี่น้อง การพรมน้ำเนาะ นะเฮาฉีดพรมน้ำตรงผ้าด้านบนนะครับฉีดพรม เช้าแลงเช้าแลงเนาะครับเนาะเพื่อที่ให้มันมีความชื้นในจักหน่อยหนึ่งนะครับนะแต่ว่าตัวนี้เฮาบ่ได้ฉีดแล้วเพราะเฮาชุบน้ำปัดหมาดแล้วนะครับหลังจากนั้นเฮาก็จะมาฉีดพรมฉีดพรมนะครับให้มันชุ่มๆนะครับให้มันชุ่มๆอย่าให้มันเปียกเด้อพี่น้องเด้อให้มันชุ่มๆนะครับ ชุ่มจักหน่อยหนึ่งนะครับมันจะได้ ผนังรังไข่เฮามันสิบ่ได้แห้งเนาะมันสิบ่ได้แห้งนะครับให้มันชุ่มจักหน่อยหนึ่งนะครับมันก็จะได้ผลนะพี่น้องเนาะนะครับ เอาละครับพี่น้องเป็นจั่งใดน้อ ได้ฮู้ได้เห็นนำกันครับการฟัก รังไข่ของหอยโข่งใต้นะครับ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งตามติดตามไปด้วยกันครับพี่น้องว่ามันสิฟักได้น้อยได้หลายส่ำใดมีทั้งเบิดที่ผมนับ26รังไข่นะครับ26รังไข่เบิ่งกันนะครับว่ามันสิแตกน้อยแตกหลายเนาะครับเนาะรังไข่หนึ่งก็อยู่ประมาณ15ถึง30ละโตนะครับก็บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็บ่หลายนะครับจั่งใดก็ฝาก เป็นกำลังอกกำลังใจให้คนสร้างชีวิตนำครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสุขสำบายดีสุขุสุขคนสวัสดีครับ